เฮ้ยไอรีนเราไปซื้อบ้านกันไหม
โอเค อุ้ยบ้านหลังนี้แหละติดใจฉันมาก
เออใช่เอาบ้านหลังนี้แหละ
ซื้อเลยโทรไปหา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวเราโทรหาเขาให้นะ
โอเคได้เลย
เสียงเธอเป็นคนพากย์เสียงนะ
โอเค
โอเคทำไมเราคุยกับเธอ ฮัลโหลค่ะฮัลโหลมีอะไรครับ ฉันจะซื้อบ้านหลังที่17อ่ะอ๋อได้เลยครับเข้าไปอยู่ได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้นะ เสร็จแล้วครับแล้วกี่บาทล่ะคะอ๋อทั้งหมด 17,000 บาทค่ะเอ้ยไม่ใช่15,000 บาทครับอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวโอนไปให้นะคะแป๊บหนึ่งนะ เสร็จและไปกันเถอะไอรีนไป
ไปกันเถอะ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของบ้านนะ
ไม่เป็นเจ้าของบ้านทั้งสองเลยนี่
โอเค <laughs>
อุ้ยเธอ มุมนี้
โอ้ ย อุ้ยฉันชอบมนนี้มาก
สวย เธอเอาบินดิส
โอ้โห สบายมาก
เอาแป๊บหนึ่งนะฉันเอาบันไดก่อน
โอเค
หนึ่ง
ฉันขอไปสำรวจข้างบนก่อนนะ
ได้เลยจ้า
โอ้โห ข้างบนฉันจอดห้องนี้แหละ
นอนด้วยกันสิจ้าตั้งแต่
โอเคโห
เด็ก
โห เรายังไม่มีกุญ่แจบ้านเลยนะ
นี
พวกเราจะล็อกบ้านได้ยังไง
พวกเราอ่ะมีพลังวิเศษเธอลืมหรือเปล่า
อ๋อ ฉันลืมไปเลย ติ้ง อ๋อได้แล้ว
มุมเนี้ย มุมนี้นะเธอก็จะเป็นแบบมุมนั่งเล่นนะฉันก็จะคาบันไดไว้ตรงนี้นะโอเคไหมจ๊ะ
โอเค น้ำอุ่นมาก
โอ้มีสระน้ำเล็กให้เล่นด้วยทีนี้ก็สบายเลยสิ
แล้วก็มีที่เปลี่ยนสีอ่างด้วย อุ้ย ชอบชอบชอบ
เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปดูบ้างนะ
โอเค
โหบ้านนี้โคตรหรูเลยนะเธอมีลิฟต์ด้วยดีนะเราไม่ซื้อบ้านอื่นนะเรานี่ตาดีจังเลยเนาะ
ถ้าซื้อบ้านอื่นไม่มีอะไรมาก็ใช้บันไดแล้วก็คงไม่ดีอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะเธอเลือกห้องไหน
ฉันเลือกห้องใหญ่สุดนี่แหละ แต่ฉันขอเปิดตู้เซฟให้หน่อยนะ
นอนกับฉันใช่ไหม เธอเปิดตู้เซฟ
ฉันเปิดตู้เซฟนะ
เปิดตู้เซฟไว้เลยไม่งั้นน่ะจะมีโจรปล้นใช่ไหม
ใช่ เขาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะเขียนป้ายให้นะ
โอเค
ทึบห้องของลิลินกับไอรินแป๊บนึงนะ
โอเคจ้าเดี๋ยวคุยพวกเราไม่มีกุญแจบ้านอ่ะ ฉันไม่อยากใช้พลังพิเศษอ่ะ ฉันคิดว่ามันต่างไปอ่ะ
เธอ
แล้วเธอก็บอกว่า อุ๊ยมีคนโทรมา
เธอรับสายสิ
โอเคฮัลโหลค่ะ
อ๋อฮัลโหลครับเดี๋ยวมารับกุญแจที่สถานีตำรวจนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็มาบอกเราก่อนดี
นี่ลิ ลิน
อะไรหรอไอรีน
เราจะไปเอากุญแจบ้านที่สถานีตำรวจนะไปกับเราไหม
ใครบอกหรอ
อ๋อเจ้าของบ้านน่ะที่เขาขายน่ะ
โอ้เราไปด้วยสิเดี๋ยวเราจะเสกรถเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอเราแบบ ไปเสร็จเดี๋ยวเราไปซื้อรถกันปะ
ฉันคิดว่าการเดินมันเมื่อยขามะ
ทนไปก่อนเถอะซื้อบ้านครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
แม่เราบอกว่า พวกเราเนี่ยต้องหาเงินเก็บเอง แต่ก็ยังดีนะที่เราไปเจอล่ะบ้านราคาถูกอยู่แล้วก็สวยด้วย ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหกุญแจ กุญแจ กุญแจ
ไปกัน
เจอกุญแจแล้ว
ไปกัน
ไปกัน
แป๊บนึงนะมีคนโทรมา เอ้ยไม่ใช่โอเค
ฉันโทรให้ไหม
ฮัลโหลค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะอ๋อคุณได้รับกุญแจนั้นแล้วเป็นบ้านของพวกคุณทั้งสองคนนะครับโอเคค่ะแค่นี้นะคะบ๊ายบายดีใจมากเลยค่ะต่อไปนี้ฉันจะเอ้ยเอาใหม่ ฉันก็จะไปซื้อรถแล้วค่ะบ๊ายบายด้วยเอ้ยไม่ใช่โอเค
<laughs>
งั้นเราไปซื้อรถกันแม้เธอตามเรามาเลย
โอเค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  รถอะเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราชอบเลยนะเพราะว่ามันจะได้เดินไม่ไกลอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะฉันขอเลือกเอ้ยไม่ใช่มีเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ย นี่นะนี่ไง ที่ซื้อรถเดี๋ยวฉันขอเลือกรถก่อนนะมีให้เลือกเต็มเลย
ฉันชอบรถนี้อ่ะมันมินิดี
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันซื้อให้
โอเค
อันไหนอะ
แต่แป๊บนึงนะทุกคน ลืม แป๊บ
นี่ไงมา
โอ้โหมินิจริงด้วยมินิมอลจริงจริงดีนะพวกเราอะตาดีกันมากไม่งั้นได้บ้านราคาแพงแน่เลยอะ
ใช่ แป๊บหนึ่งนะเขาให้เพิ่มการซิ่งด้วย
โอเค
เอาสุด
ซิ่งสุดไปเลย
ใช่โอ้ ซิ่งเหมือนกันนะ ลองขับเร็วๆสิกลับบ้านกันปะ
อ่าฮะ
อุ๊ยเธออยากกินไอติมปะ
อยากกินอยู่นะแต่ว่าต้องอดไว้ก่อนอ่ะ กำลังลดอยู่
เอ้ยเดี๋ยวนะข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปหาซื้อข้าวเช้าที่มินิมาร์ทกันไหม
ออกได้เลยจ้า ฉัน
นั่น
คิดว่าที่นี่มีคาเฟ่นะเนี่ยฉันเคยไปอยู่นะนั่นไงตรงนั้นไง
นั่นมันร้านแฮมเบอร์เกอร์เธอ
ฉันอยากกินอ่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวเรามาซื้อที่ตะกร้าสินค้ากันก่อนไหม
ยังอ่ะจะไม่ชอบ
เออนะ
แต่ฉันรอในบนรถนะฉันไม่ชอบของ นั้นน่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าเธอก็โทรหาเราบอกว่าอยาก เฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยว ฝากซื้อ กล้วยก่อนฉันชอบแล้ว
เธอฉันเปลี่ยนใจแล้วเธอซื้อฝากซื้อกล้วยให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันชอบอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคไหนบอกว่าไม่เอาเลยวะเฮ้ยไม่เป็นไรเขาก็พูดไปงั้นแหละเป็นคนดีแหละ
<laughs>
เดี๋ยวเราอุ้ยเธอมาเลือกเองเลยปะ
โอ้โหมีแต่กล้วยสดใหม่ทั้งนั้นเลยฉันชอบอันนี้แหละสด
ฉันจำได้นะว่าเธอชอบกิน เขาเรียกอะไรนะเบเกอรี่อ่ะ
ใช่ฉันชอบมากฉันชอบอะไรขนมหวานหวานอ่ะ
เดี๋ยวฉันซื้อให้นะ
โอเคอะไรก็ได้ที่มันขอให้หวานที่สุดในใจนะ
ว้าย สมมติว่า ซื้อเสร็จแล้ว
ซื้อเสร็จแล้วไปขึ้นรถกันอุ้ย
ไปไม่มีอะไรสมมติเลย
เธอไป ตรงนู้นรีบ
ไปกัน ขอไปค่ะขอไปเอาใหม่เอาใหม่โอเคงั้นเราไปซื้อของที่เธออยากกินเขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วเนาะเนาะเนาะ
ตอนแรกเป็นคาเฟ่ตอนนี้เปลี่ยนเบอร์เกอร์แล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะเธอก็ชอบกินนี่หว่า
ฉัน โอ้โห ร้านเหมือนแมคโดนัลล์เลยแต่ทำไมพนักงานน้อยจัง
ไม่เป็นไรเธอจ่ายเองนะเดี๋ยวฉันนั่งรอ
เอาโอ๊ยขอโทษนะ เอาแฮมเบอร์เกอร์ big ใหญ่สุด2คนนะคะแล้วก็เฟรนช์ฟราย
8 นาทีแล้วเธอ เดี๋ยวต่ออีก
แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็